3 สิ่งและ 3 ประเด็นที่ทำให้ราคาของคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะเหรียญ Bitcoin ตกภายในสัปดาห์นี้มีสาเหตุอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมหลังคลิปนี้กันนะครับ วันนี้ใครที่เป็น FC เกี่ยวกับ Bitcoin นะครับ เราก็มี 3 ประเด็นหลักๆ ที่น่าสนใจนะครับ ที่ทำให้ราคาของ Bitcoin เนี่ย ร่วงลงมาถึง 31,000 ดอลลาร์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ สาเหตุมีอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกนะครับ นักขุด เทขาย Bitcoin นะครับ กว่า 160 ล้าน ดอลลาร์ในสัปดาห์เดียวเลยนะครับ จากกราฟเนี่ยนะครับใน Glassnode เขาเผยเห็นว่า Bitcoin เนี่ยในกระเป๋านักขุดนะครับ ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่เดือนมีนาคมเป็นต้นมานะครับ ในช่วงระดับราคา Bitcoin ที่อยู่ที่ประมาณ 50,000 ถึง 60,000 ดอลลาร์นะครับ แต่หลังจากการปรับราคาที่ร่วงลดลงอย่างรวดเร็วนะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แตะระดับไปถึง 30,000 ดอลลาร์ถึง 40,000 ดอลลาร์นะครับทำให้เกิดการเทขายของนักขุดนะครับ จะเห็นได้จากกราฟสีส้มนะครับ แสดงให้เห็นถึงจำนวน Bitcoin กระเป๋าของนักขุดเนี่ย ร่วงลงไปนะครับ เท่ากันกับในช่วงเดือนเมษายนที่ผ่านมา โดยนักวิเคราะห์ชื่อนายวิลเลียมคาเมนเต้นะครับ กล่าวว่านักขุดนะครับได้เทขาย Bitcoin เนี่ยกว่า 5,000 Bitcoin หรือคิดเป็นมูลค่าประมาณ 164 ล้านดอลลาร์ ภายในระยะเวลาเพียง สัปดาห์เดียวนะครับ สิ่งนี้อาจเป็นเหตุที่ทำให้นักเทรดต่างกังวลนะครับ และก็ทำการ panic sell กันเป็นแถวนะครับ และในส่วนที่2นะครับ FBI กระเป๋าเงิน Bitcoin ได้จริงหรือเปล่านะครับตรงนี้แก้ไขได้จริงหรือเปล่าทำให้คนเนี่ย ไม่ค่อยเชื่อใจนะครับว่า สถานการณ์นี้เป็นสถานการณ์แค่หลอกนะครับ หรือปั่นกระแสเท่านั้นเองนะครับ นั้น คนที่เป็นนักลงทุนระดับใหญ่นะครับ ก็ทำการควบคุม การขายตรงนี้ต่อไปนะครับ ควบคุมข่าวด้วยครับ เนื่องจากว่านะครับ มีนัก เก็บค่าไถ่นะครับ Bitcoin เนี่ยโจมตีข้อส่งน้ำมันนะครับ ก็ภายหลังนะได้มีการเรียกหมายและกู้คืนเหรียญคืนมาแล้วเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าโดยทั่วไปนะครับ คือกระเป๋า wallet นะครับ ของทุกคนเนี่ยมันไม่สามารถถูกแฮ็กได้นะครับ แล้วเขา พวกนักเทรดต่างๆนะครับ ก็ไม่ได้ รู้สึกอินกับผลกระทบนี้เท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าไอ้ข่าวนี้มันเป็น fake เหมือนกับกึ่ง fake news นะครับ แล้วก็ไม่ได้มีความเชื่อมั่นทำให้ ข่าวนี้มันจะมีผลต่อราคาของตลาดคริปโตไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะครับคนไม่ได้เชื่อใจนะครับคนบอกว่ามันไม่มีทางนะครับที่กระเป๋า wallet เนี่ยมันจะถูกแฮ็กได้นะครับในส่วนที่3นะครับคือโดนัลด์ทรัมป์นะครับโดนัลด์ทรัมป์ได้ออกมาโจมตี Bitcoin ถึง3เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องของ Bitcoin เนี่ยมันเป็นเรื่องโกหกนะครับเพราะว่าราคามันไม่ใช่เรื่องจริงนะครับตอนที่เขาเป็นประธานาธิบดีอยู่เนี่ยราคาของ Bitcoin มันก็แค่ เท่าไหร่เองนะครับแล้วก็พอ หลังที่เขาเนี่ยโจไบเดนขึ้นมานะครับราคา Bitcoin ก็ทะลุไปถึง 60,000 เลยทีเดียวนะครับเขาก็เห็นนะครับว่าไอ้ Bitcoin เนี่ยมันเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับใครที่ไปเทรด Bitcoin นะครับก็โดนหลอกแล้วนะครับอย่างที่2นะครับคือเรื่องของสกุลเงินนะครับเขาก็ยังเชื่อว่าเงินสกุลดอลลาร์นะครับยังเป็นที่1อยู่นะครับเงินสกุลดอลลาร์ยังเป็นที่1อยู่และ ไม่มีอะไรสามารถล้มเงินสกุลดอลลาร์ได้นะครับเพราะบอกว่าไอ้พวกคริปโตเคอเรนซีพวกนี้นะครับมันไม่สามารถจะทดแทนเหมือนเงินดอลลาร์ได้นะครับในส่วนที่3นะครับคือเรื่องของกฎหมายที่จะเข้ามาควบคุม เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับต้องมีนะครับต้องมีการเก็บภาษีแบบโหดๆเลยนะครับ และควบคุมพฤติกรรมนะครับของนักเทรดต่างๆนะครับแล้วก็คนที่เข้ามาทำธุรกิจบนบล็อกเชนต่างๆต้องโดนควบคุมนะครับเหตุนี้ทำให้ราคาของ Bitcoin นะครับก็ ไม่ได้ไปไหนทันทีนะครับอยู่ที่เดิมเลยนะครับจากที่ข่าวที่โดนัลด์ทรัมป์นะครับทำให้ราคา Bitcoin จากที่ประมาณ 36,000 37,000 เนี่ยตกลงมา 31,000 เลยทีเดียวนะครับแล้วก็ราคา Bitcoin ถ้าเกิดเทียบเงินไทยเนี่ยก็อยู่ที่ 890,000 นะครับหรือ 900,000 นะครับก็ ตกกันแบบเรี่ยราดเลยนะครับก็สรุปนะครับว่ามี3ประเด็นประเด็นแรกนะครับก็ นักขุดนะครับก็เทขายนะครับเนื่องจากสถานการณ์เนี่ยเขาไม่รู้ว่ามันจะยาวนานขนาดไหนนะครับรวมถึงประเทศจีนด้วยนะที่ มีการต่อต้านนะครับ Bitcoin นะครับรวมถึงพลังงานสกปรกนะครับ FUD นะครับ Energy นะครับรวมถึง FBI นะครับที่แฮ็กกระเป๋าเงิน Bitcoin ได้แล้วจริงหรือเปล่านะครับเอาเงินมาคืนได้แล้วจริงหรือเปล่านะครับที่ สามารถแฮ็ก กระเป๋า wallet นะครับของผู้ร้ายได้นะครับของโจรได้ของผู้ก่อการร้ายได้ที่มาเรียกค่าไถ่ ในเรื่องของค่าขุดน้ำมันนะครับคนไม่เชื่อข่าวนี้นะครับทำให้ราคาของ Bitcoin มันไม่ได้ขึ้นนะครับเพราะว่า มันไม่ได้น่าเชื่อถืออะไรนะครับมันแค่ปั่นกระแสเท่านั้นเองในส่วนที่3คือโดนัลด์ทรัมป์นะครับโจมตี Bitcoin อย่างรุนแรงมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Bitcoin มันเป็นเรื่องโกหกนะครับแล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ควรจะเป็น ค่าเงินของโลกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนสุดท้ายคือว่าควรจะมีกฎหมายในการควบคุม Bitcoin นะครับดังนั้น Bitcoin เลยราคาเน่าเลยนะครับตอนนี้และคงคิดว่าราคานี้คงจะยืนการไปอีกระยะหนึ่งพอสมควรเลยทีเดียวนะครับสำหรับวันนี้ใครชอบคอนเทนต์นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเคอเรนซีได้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียววันนี้เรามี 4 ช่องทางนะครับคือ Blockdit Facebook YouTube และ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อว่า Cryptocurrency Community สามารถเข้ามา หาเราได้ในแถบชุมชนนะครับหรือใต้โพสต์นี้ไม่เจอสามารถเข้ามาคุยกับเราได้นะครับทางช่องทางต่างๆนะครับ รวมถึง ในกลุ่มนะครับเราก็จะมีข้อมูลความรู้นะครับเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีนะครับรวมถึงมีข่าวสารต่างๆจากหลายสำนักเลยทีเดียวสามารถเข้าไปหากันได้นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ